เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูมะยมครับ มะยมหน้าบ้านต้นเล็กๆ แต่ลูกนี้ดก ดกมากเลย เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ลูกกำลังสวยเลย เนี่ยเด้งดูขึ้นไป ทุกกิ่งก้านฮะ เต็มหมดเลยมะยม ถือว่า ทุกปีครับมะยมต้นนี้หน้าบ้านต้นเล็กๆครับไม่ใหญ่มาก สามารถเอื้อมมือหยิบจับได้เลย ดูครับ โอ้โห กิ่ง ว้าว อันนี้แค่ลูกเล็กนะฮะ ดูกันยาวๆไปครับ อ๋อ เยอะมากเลย ดกมากเลยครับ ตามฤดูกาล ทุกกิ่งก้านมีหมดเลยฮะตอนนี้ เรามาดูอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวภาพไปไกล อันนี้ต้น ไม่สูงมากนะฮะหยิบถึง โอ้ อันนี้บนหลังคาไปก็ยังมีฮะ ดู ยังขึ้นไปเต็ม ขอให้มีกิ่งฮะ เต็มหมดเลย ก็เป็นเพื่อนคนไหนอยากชิมก็มาหยิบทานได้เลยครับ ไม่แพงครับ ก็ฝากเดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปนะครับ